ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตไม่ได้พากนานเลยวันนี้ถือโอกาสมาพากก๋วยเตี๋ยวเรือ วันนี้ก็เป็นวันที่เรามาเรียนขับรถวันที่สองนะคะ เมื่อวานเก็บชั่วโมงไปเจ็ดชั่วโมง วันนี้ก็เลยมาเก็บชั่วโมงอีกช่วงบ่ายนะคะ เริ่มบ่ายโมงจนถึงสี่โมงเย็นตอนก่อนเข้าโรงเรียนขับรถเราก็แวะ หาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยู่แถวแถว โรงเรียนก็ได้มาเจอร้านนี้เออแถวรังสิตอะ ที่มันจะมีคลอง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 เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมากเลยอะคนแถวนี้เขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เรากินมาเนี่ยก็คืออร่อยแทบจะทุกร้านเลยวันนี้ก็เลยแบบเออก็มานั่งกินร้านที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนแบบอร่อยมาก เราก็สั่งเหมือนเดิมค่ะเส้นเล็กชามใหญ่ พิเศษเนื้อเปื่อยตับเนื้อหมก ก็ไม่มีอะไรก็นั่งกินจอยๆเรื่อยๆชิลๆชมนกชมไม้มองนู่นมองนี่แล้วก็ตักผักมาจานหนึ่ง ก็ใส่ไปหมดเลยก็คือถ้วยเดียวอิ่ม เป็นคนไม่ค่อยชอบกินถ้วยเล็กๆอ่ะพอรู้สึกว่าชอบกินถ้วยที่แบบ ถ้วยใหญ่อ่ะเราขี้เกียจปรุงหลายรอบก็เลยแบบกินถ้วยใหญ่ไปเลย ก็ไม่มีอะไรค่ะทุกคนก็นี่แหละแค่นี้แล้วก็ ดูไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเออ ไม่ต้องดูไปเรื่อยๆหรอกเดี๋ยวจะพากไปด้วย <laughs> แล้วก็กินชอบกินแบบผักถั่วงอกในก๋วยเตี๋ยวมากเลยแล้วก็โหระพาใช่ไหมพอวันนี้ครูสอนก็พาอ้อมไปให้แบบพาขับออกถนนใหญ่เหมือนเราพาคุณครูไปขับรถชมวิว <laughs> ก็คืออ้อมไปนครนายกอีกเหมือนเดิมก็คือ
พอนำถนนฝุ่นเยอะ
สามชั่วโมงก็คือขับรถแล้วก็ก็ดีนะเขาแกก็สอนนู่นสอนนี่อะไรเงี้ย ก็เป็นวันที่แบบเหมือนจะชิลนะไม่ชิลก็ไปเรียนขับรถขับในสนามด้วยแล้วก็ซ้อมแบบสอบซ้อมแบบท่าที่เขาจะต้องสอบในสนาม ยากมากเลยอ่ะอีท่าที่ต้องชิดขอบขาวเหลืองอ่ะอันนั้นน่าจะเป็นท่าที่ยากที่สุดแล้วนะเท่าที่ เรียนมาสองวันอ่ะน่าจะยากมากตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เลยอ่ะไม่รู้ทำไงอ่ะ เออแต่ว่าก็มีหนังสือกับเอาหนังสือกลับมาอ่านก็ลงเรียนลงสอบไว้เป็นวันอาทิตย์ ที่เก้าก็คืออาทิตย์นี้ก็คือแทบจะทำงานไม่ได้หยุดเลยวันอาทิตย์วันหยุดก็ไป สอบใบขับขี่สอบใบขับขี่เสร็จแล้วก็ ก็ต้องหาเวลาไปทำใบขับขี่ที่ขนส่งที่อยู่ตรงจตุจักรแต่ เป็นคนชอบปรุงก๋วยเตี๋ยวนะไม่ค่อยกินแบบก๋วยเตี๋ยวที่เขาปรุงมารู้สึกว่า เคยลองแล้วหลายๆร้านอ่ะมันจะมีอยู่ไม่กี่ร้านจริงๆนะที่แบบปรุงรสชาติเหมือนที่เรากิน ทุกครั้งอ่ะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านไหนอ่ะเราปรุงเองหมดเลยบางคนก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบไม่ปรุงใช่ไหมแต่เราเป็นคนที่แบบไม่ปรุงไม่ได้อ่ะไม่ว่าร้านไหนจะอร่อย ขนาดไหนอ่ะก็ต้องปรุงอยู่ดีปรุงจริงๆไม่ปรุงไม่ได้อะเพราะว่าเป็นคนที่กินรสจัดกินรสเปรี้ยวรสเค็มรสเผ็ด หวานนะไม่เยอะแต่ก็ขาดหวานก็ไม่ได้อีก <laughs> ก็นั่นแหละก็เป็นคนกินรสจัดนั่นเอง